สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่ท่านจะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ ท่านสามารถมาติดตามได้เลยนะครับที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรา รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone หลายรุ่นนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันด้วย วิธีการสั่งซื้อนะครับ ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อจากเราก็กดที่ลิงก์ ไลน์แอดด้านล่างนะครับ เมื่อกดแล้วก็จะเด้งมาเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน สามารถเข้ามาเลือกซื้อกันได้ มีทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับ ราคาก็มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นเลยนะครับ ชอบแบบไหนเข้ามาเลือกซื้อกันได้สำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นคิวของ iPhone 11 pro นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะทยอยอัปเดตราคาของ iPhone ทุกรุ่น วันนี้มาดูราคาของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้น สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ หรือว่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาทั้งหมดไปด้วยกันว่าน่าซื้อไหมสำหรับ iPhone 11 pro ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน มีมาให้ดูกันประมาณ สามถึงสี่ ร้านค้านะครับ เดี๋ยวท่านดูไปเรื่อยๆ แล้วชอบอยากจะซื้อร้านไหนค่อยนำราคามาเปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม เราไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro จัดจำหน่ายโดย Banana ไอ ที นะครับ ตอนนี้มีขายเฉพาะความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกเท่านั้น ราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย ซื้อไปแล้วมีปัญหาเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ของ Apple ให้ หนึ่ง ปีเต็ม เพราะฉะนั้นท่านก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าถ้าสั่งซื้อจากร้านนี้ก็จะได้เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ดูกันต่อที่ร้านที่สองนะครับ ราคาก็น่าสนใจเช่นเดียวกันสำหรับ iPhone 11 Pro เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ ลดราคาเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นี่เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะซื้อความจุ หกสิบสี่ กิกปัจจุบันก็อาจจะหาซื้อได้ยากนิดนึงนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม เป็นประกันจากศูนย์ Apple นะครับ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะดูรีวิวเพิ่มเติม อยากจะดูรีวิวการซื้อขายนะครับ ก็สามารถกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เข้ามาดูรีวิวการซื้อขายกันก่อน ถ้าท่านชอบหรือว่ามั่นใจค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรก iPhone 11 Pro จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio เซเว่นนะครับ มีขาย หนึ่ง สีเท่านั้นนะครับ ก็คือสี Midnight Green แล้วก็ความจุก็มีแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเท่านั้น ราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อความจุเยอะๆแบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยสำหรับ iPhone 11 Pro จาก Shopee Mall นะครับ ราคาก็ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับจาก Shopee แต่ว่าร้านนี้จะเป็นเครื่องที่เขา Activate แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเครื่องศูนย์ไทย มีประกันศูนย์ให้ แต่ว่าประกันจะไม่เต็ม หนึ่ง ปีนะครับ บางเครื่องก็อาจจะ สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน ซึ่งท่านก็สามารถเลือกได้นะครับ ในเรื่องของราคาก็เริ่มต้น สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถึง สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ตอนนี้ก็จะมีเหลือเฉพาะความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ซื้อร้านนี้ก็ฟรีค่าจัดส่ง สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ต้องรีบตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบัน iPhone 11 Pro ก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากเหมือนกัน นี่ก็เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone 11 Pro ที่ผมได้เลือกมาให้ท่านได้ดูเป็นข้อมูลเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ มีทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ราคาปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับ แต่ว่าจะได้เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วน หกสิบสี่ กิก ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้สินค้าจะหมดเลยนะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone 11 Pro มีให้เลือก สาม ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก ประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งแต่ละโปรก็จะต่างกันไป มาดูตัวอย่างของโปรความจุ หกสิบสี่ กิกกันนะครับ ด้านบนจะเป็นสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ ตอนนี้เขามีโปรพิเศษนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า มีให้เลือกประมาณ ห้า โปรเลยนะครับ เริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ซื้อได้ในราคา สามหมื่นสี่พัน นะครับ ส่วนราคาถูกที่สุดก็จะเป็นโปร เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือน ซื้อได้ราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ซึ่งข้อดีของโปรนี้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้ารายเดือนทั่วไปนะครับ ซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจ ถ้าย้ายค่ายมาก็มีส่วนลดให้อีก หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด สาม แบบ ด้านบนเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อย บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ถ้าย้ายค่ายมาก็มีส่วนลดให้อีก หนึ่งพัน นะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ iPhone 11 pro จากทางด้านค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 Pro มีให้เลือก สอง ความจุ มาดูกันที่ หกสิบสี่ กิกกันก่อนนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ เป็นโปรอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซึ่งถ้าท่านเลือกโปรนี้ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หกพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ถัดลงมาก็จะเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน มีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็มีให้เลือก สาม แบบเหมือนกัน ด้านบนเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า หกพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนโปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ตรงกลางก็ซื้อได้ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 11 Pro ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สามหมื่น บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 Pro ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ สำหรับราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาท นี่เป็นราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับ หรือว่าราคาเครื่องเปล่านะครับ ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก สอง แบบนะครับ ลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ซึ่งโปรนี้จะไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า ก็จะมีความต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone 11 Pro เป็นราคาในกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ iPhone รุ่นนี้ปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรราคาก็เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย สำหรับการย้ายค่ายนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ